รอเรือก็สี่จุด วอแหวนก็สี่จุด พอคล้ายกันอยู่บ้างนะครับตอเต่ากับถอถุงสองตัวนี้ก็คล้ายกันอยู่แต่ถามจริงๆเหมือนตัวอักษรตัวปกติไหมไม่มีตัวไหนเหมือนสักตัวเลยสวัสดีครับทุกคนวันนี้เราจะมาแนะนำอักษรเบรลล์กันต่ออย่างที่ว่าอักษรเบรลล์ง่ายๆใครๆก็เรียนได้นะครับวันนี้ที่เราจะสอนกันก็จะเป็นตัวอักษรที่มีทั้งหมดสี่จุดนะครับตัวแรกที่อยากให้รู้จักเลยคือตัวรอเรือครับรอเรือจะเป็นหน้าตาอย่างนี้นะครับถ้าเราย้ายจุดหนึ่งนะครับมาเป็นจุดสี่เราย้ายจุดสามมาเป็นจุดหกมีหน้าตาของตัววอแหวนครับถ้าเราย้ายจุดสี่ตรงนี้กลายเป็นจุดหนึ่งอันนี้คือตัวต่อเต่านะครับหน้าตาน่ารักน่าเอ็นดูเรานึกถึงต่อเต่าเวลาหัวแตกแต่ตอนนี้ดูแล้วหัวแตกไหมครับไม่เห็นแตกตรงไหนเลยตัวต่อไปคือตัวถอถุงครับถอถุงก็หน้าตาคล้ายต่อเต่าสังเกตไหมครับว่าข้างบนกับข้างล่างจะสลับกันเอาจริงถ้าเราสอนแค่สี่ตัวเนี่ยเราจะไม่สามารถจะสร้างคำได้เลยขออนุญาตให้สระอานะครับสระอาหน้าตาอย่างนี้ครับ เราเห็นไหมครับตรงนี้ก็เป็นถอถุงสระอาอ่านว่าถานะครับทันทีที่เราย้ายนี่แหละครับพอจะจำได้ไหมอันนี้กลายเป็นตอเต่าสระอาตาก็คือสามีของคุณยายนะครับถ้านี่เราย้ายอย่างนี้มาอย่างนี้ นี่วอแหวนจำได้ไหมครับสระอาก็เป็นวาเป็นหน่วยวัดความยาวอย่างหนึ่งถ้าเราย้ายอย่างนี้มาล่ะแหมเป็นตัวอักษรตัวแรกที่เราเรียนกันเลยก็คือตัวรอเรือสระอาราคือเชื้อราคำถามมีอยู่ว่าถ้าผมเพิ่มอีกหนึ่งตัวอักษรที่เราเรียนไปมันจะพอเป็นคำได้ไหมเนาะโอเคถ้าเป็นอย่างนี้ล่ะครับเราจะอ่านว่าอะไรรอเรือสระอาวอแหวนก็เป็นคำว่าราวเห็นไหมครับในการสร้างคำเพียงแค่จุดทั้งหมดสี่ตัวแค่จำได้หมั่นฝึกใช้หมั่นสังเกตอักษรเบรลล์ก็ไม่ยากอะไรเลยเรียนง่ายๆใครๆก็เรียนได้สวัสดีครับ